4 ปี5 ปีแล้วครับ
4 ปี
4 ปีนะน้อง
จากเคยขึ้นเกียร์1เกียร์2อาจจะเป็นเกียร์3เกียร์4นะครับผมจากเกียร์4เกียร์5อาจจะเป็น5 6 7 8อะไรก็ว่ายังก็ว่าไปนะครับแต่ว่าดันเขาดีกว่าเก่าแน่นอนนะครับผม สวัสดีครับผมช่างวินนะครับวันนี้กะมาอยู่กับตัว FVM 300นะครับผมกลับมาติดชุด StepWin แรงซิ่งวิ่งเซฟกองคันเร่งแหลกกับกองด้านล่างนั่นเองนะครับนะแล้วก็นี่ก็มีปัญหาเรื่องว่า รถอืดนะครับคันเร่งหน่วงนะครับผมแล้วก็ล่อรอบแล้วก็อยากประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับก็เลยมาจัดชุด StepWin นะครับผมคันนี้เพิ่นกะแลนสายเหนือแลนแม่สะเลียงแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายต้องใส่ กำลังรถประจำต้องดันเขาประจำนะครับเพราะว่ามันต้องมีกำลังเนาะเพราะว่าถ้าเราไปแบบเปล่าๆครับไปแต่ว่าไปได้ครับแต่มันก็สิเมื่อยแน่น้อยนะครับกะ ผู้นี้กะหูจะกะติดตามผมมาประมาณ4 ปีแล้วแต่ก่อนสิมีดันรางอีกนะครับตอนนั้นก็เพิ่นขับผู้โซ่อยู่นะครับตอนนั้นบ่ทันมีคันเร่งให้นะครับ เดี๋ยวมาลองถามมั้งว่า เขาหูจักกันมาโดนมาได้แล้วครับไป
4 ปี5 ปีแล้วครับ
4 ปี 4 ปี5 ปีเนาะตอนนั้นครับ
ครับ ขับฟูโซอยู่
ตอนนี้ก็ตั้งแต่ท่านมีดันรางหน่อยเนาะ
ครับ
ผมเพราะว่าที่หูเพราะว่าผมเมมเบอร์ไอไว้เมมเบอร์ไว้ก็เลยอ๋อผู้นี้เพิ่นเคยขับผู้โซ่มาก่อนผมก็ใส่เบอร์เก่าอันวะ
ครับผมครับเบอร์ 9ครับ
5ปี 4 ปี5 ปีเบอร์เก่าติดต่อได้ตลอดได้เนาะ
เบอร์ 9 ครับ ครับผมครับ
มีปัญหาอะไรจังอยากจะติด
มันคันเร่งบ่ไวนะครับ
ครับผม
อยากให้มันเร็วๆจังหน่อยนึงอะครับ
ครับไปเรียนงานทางเหนือเนาะ
ครับผมแล่นขึ้นเขาครับ
ถนนแคบพร้อม
ครับ
รถต้องการกำลังตลอด
ครับ
ก็อยากได้ประหยัดเพิ่มขึ้นน้ำจักน้อยนึง
ครับ
พอได้เหลือจากน้อยๆนึงนะครับบอกสำนีละเพราะ <laughs> ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมไปรีวิวตัว กล้องจักหน่อยหนึ่งรีวิวการใส่งานจักหน่อยหนึ่งว่าเป็นแบบใดเนาะ แต่เก็บสายเก็บงานเรียบร้อยนะครับ รถคันนี้ก็แล้วมาแล้วประมาณ วนล้านมาแล้ววนล้านมาเป็น30,000 ล้านกับ30,000นะครับ นี่ชุด StepWin แรงซิ่งวิ่งเซฟประกอบด้วยคันเร่งไฟฟ้า แล้วก็กล่องดันรางสเต็ปเก่าสเต็ปเดิมที่ผมเคยแนะนำทุกรุ่นทุกคัน ใส่งานคือการเบิดนะครับผม AI รถเบานะครับแล้วก็ AP รถหนักนะครับผมส่วนกล่องดันล่างนะครับ ก็จะมีวัดแรงดันนะครับแล้วก็จะมีโหมด A Auto มีทั้งเบิดเก่าเบอร์เก่าสเต็ปนะครับนี่เห็นปะซ้ายขวากดบวกลบได้นะครับ เบอร์1คือ ต่ำสุด เบอร์9คือแรงสุดโหมด A คือแรงคือดีที่สุดเพราะว่า มันจะเลือกให้เราอัตโนมัติตามโหลดของรถนะครับก็ไม่ต้องแรงตลอดแรงตอนที่จำเป็นนะครับผมโอเคมาลอง ดูรอบการใช้งานดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ผมปิดกล้องด้านล่างอยู่ เดี๋ยวลองเปิดกล้องด้านล่างครับผมปึ๊บ ตอนเปิดกับตอนปิดนี่คือการเหยียบคันเร่งรอบสีขึ้นต่างกันเลยนะครับ ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าใส่ step นี้แล้วบ่ทันบ่ประหยัดแลนแถวแรกก็ให้โทรกลับมาหาผมผมก็จะมี step คอยรองรับ step 1 step 2นะครับ step 3นะครับมีแนะนำตลอดว่าต้องใส่แบบใดเพราะว่ารีวิวไว้ว่าแรงซิ่งวิ่งเซฟก็ต้องได้ตามที่ผมรีวิวนะครับผมโอเคแต่ผมจะบอกถึงเรื่องว่า ติดชุดนี้ไปแล้วนะครับทำว่าเดิมๆมันไปแต่ว่ามันไปได้ครับแต่มันเมื่อยนะครับบางที บางคนบอกว่า ติดไปแล้วจะขับเอาไปแข่งกับใครนะครับไม่ได้เอาไปแข่งกับใครครับผม เอาไว้ แรงตอนที่จำเป็นนะครับแรงตอนจำเป็นตอนใดนะผมให้เบิ่งได้ ก็คือเวลาเขาใส่งานเขาสิขับรอบประมาณนี้เนาะ รอบสีเขียวนี่ สีเขียว นี่อีกตอนนั้นเขานี่คือต้องคอยข้านขึ้นเพื่ออยู่ในกรอบสีเขียวเพื่อยังเพื่อว่าเขาสิเลี่ยงรอบบ่ให้มันกินน้ำมันมากเกินไปถ้าเหยียบเกินไปนี่ปุ๊บ มันก็สิกินน้ำมันครับผมโอเคที่นี่กองด้านล่างดีมองใดกองด้านล่างมันจะมาซอยเรียกแรงม้าแรงบิดสูงสุดมาใช้ในรอบต่ำในกรอบสีเขียวนี่แหละนี่ในกรอบสีเขียวมันมีแรงบิดแรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นนะครับมันก็เลยดันเขาได้ดีขึ้น จากเคยขึ้นเกียร์1เกียร์2อาจจะเป็นเกียร์3เกียร์4นะครับผมจากเกียร์4เกียร์5อาจจะเป็น5 6 7 8อะไรก็ว่ายังก็ว่าไปนะครับแต่ว่าดันเขาดีกว่าเก่าแน่นอนนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับชุด StepWin แรงซิ่งวิ่งเซฟ คันเร่งไฟฟ้าแล้วก็กล่องดันรางนะครับผู้ใดสนใจก็ ติดตามชมรับฟังรีวิวผมก่อนได้นะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจ แค่คลิปเดียวให้ลองเข้าไปดู ในโปรไฟล์ผมนะครับทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางช่างวิน StepWin ช่างวินคันเร่งไฟฟ้านะครับผมหาได้เลยนะครับผม อยากได้เหมือนที่ผมรีวิวก็ต้องติดตั้งชุดที่ผมแนะนำชุด StepWin แรงซิ่งวิ่งเซฟแบบเก่าแบบเดิมครับผม ที่ผมเคยบอกลูกค้าหลายๆคนไว้ถ้าแล่นแถวแรกบ่ประหยัดก็ให้โทรกลับมา
ครับผมครับ
บริการเป็นไงมื้อนี้
ดีครับ <laughs> เยี่ยมครับ
แต่เมื่อนั้น4 ปีจนฮอดมื้อนี้ก็ยังคือเก่า
<laughs> ยังคือเก่าครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวจังไดโทรมาเด้อบ่ประหยัดโทรมาครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ